ทำไม ชีวิตคนจึงแตกต่างกัน ดีชั่วถูกผิดอยู่ที่ตัวคุณเองเป็นผู้กระทำ แม้ว่ากฎหมายจะมีหลายมาตรฐาน แต่กฎแห่งกรรมมีมาตรฐานเดียว ติดตามรับชมรายการ บอกกล่าวเล่ากรรม ทุกวันอังคาร เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ SBB TV 999 แล้วคุณจะยอมรับผลแห่งการกระทำ